สนุกไหม ที่บ้านไม่มีให้เล่นแบบนี้ อ่ะ jump โอเค โอเค หันหน้ามา jump ชอบไหม อ่ะปุญหันหน้ามาหาแม่ยิ้มหวานหน่อยสนุกยิ้มหวานเร็ว jump <laughs> โอเค เดี๋ยวล้มลงไปนะ เออ อ่ะหันหน้ามายิ้มหวาน โอ้โหอ่ะยิ้มหวาน ไหนหันหน้ามาหน่อย Dog, a dog. Where is a dog? มานี่มานี่ เออมามา มาหาแม่โดดมา jump โอเค again โอเค come on jump มาดิ jump one two three อ่ะ สนุกไหม โอ้โห สนุกไหมครับ เพิ่งเคยเล่นน้ำ น้ำนองเขาเรียกอะไรนะ น้ำเจิ่งนองครั้งแรก <laughs> อ้าว jump หนึ่งสอง อ้าว one two three jump ไหนหันหน้ามาได้ยิ้มหวานหน่อย ปุญ ยิ้มหวานหวาน